ท่องเที่ยวประหยัดเงินฉบับออแพรสาว EP 2 มาแล้วนะคะทุกคน ซึ่งสถานที่ต่อไปที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะ ก็คือสาธารณรัฐเช็กเมืองปรากนั่นเองค่ะ ก่อนจากลาอิตาลีนะคะ เพื่อนเรากันนะคะ ก็คุยคนขับว่าแบบเนี่ยชอบเพลงนี้มากเลย เขาก็เลยแบบจัดให้สักค่ะหนึ่งแมตช์นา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  ti amo something นะคะ พอไปถึงสนามบินนะคะ ก็เช็คอินปกตินะคะ แต่ว่าเขาจะมีตรวจกระเป๋าเข้มมากทุกคน แบบไม่ขนาดไม่เกินเท่านี้เท่านี้นะคะ ก็เสียไปค่ะ 50 ยูโร สายการบินยุโรปส่วนใหญ่นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เราก็บินของ Ryanair นะคะ ขึ้นชื่ออยู่แล้ว พอไปถึงสนามบินนะคะ ก็ซื้อตั๋วรถบัสเข้าเมืองค่ะ เป็นรถบัสแบบยาวเห็นครั้งแรกก็คือแบบงงมาก ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตสะอาดด้วยค่ะ คือปรากอะทุกคนเป็นเมืองแห่งรถรางของแท้เลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบไปที่ไหนก็แบบเห็นแต่รถรางเนี่ยวิ่งไปทั่วเมือง ซึ่งเอาตรงๆนะสวยคลาสสิกมากเราชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่าครองชีพนะคะ ค่าตั๋วโดยสารอะไรเงี้ยค่อนข้างถูกถ้าเทียบกับประเทศอื่นในยุโรปถึงที่พักแล้วนะคะทุกคนแต่ลืมถ่ายรูปมาก็ดูรูปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็จินตนาการเอาเนาะ ซึ่งที่พักนะคะเราก็จอง Airbnb นะคะทำไมถึงจองอันนี้เพราะว่ามันทำอาหารได้ค่ะ เราก็จะได้ซื้ออาหารแล้วก็มาทำกินเองนะคะ ประหยัดเงินไปได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ถ้าหารกับเพื่อนก็คือถูกลงมาก วันต่อมาก็เดินไปดูเมืองค่ะ ก็คือเป็นเนี่ยสะพานอันเนี้ยคือมันสะพานอะไรไม่รู้ทุกคน แต่ว่ามันสวยมากคนเยอะมากเป็น signature ชอบที่แบบมันมีงานศิลปะข้างๆทาง แล้วก็คือจะมีบางคนอ่ะเขาแบบมาเล่นดนตรีวาดภาพอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าเออมันก็ดีนะ เห็นวิถีชีวิตดี เราไปช่วง autumn นะคะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะก็เห็นต้นไม้เปลี่ยนสีเยอะ ซึ่งมันสวยมากๆทุกคนก็มีรูปมาฝากนะคะ ยิ้มปลอมๆหลอกๆกรุบกริบพอประมาณนิดนึง เสร็จแล้วก็ขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ไปถ่ายวิวไปดูปราสาทอันนึง คือวิวข้างบนอ่ะสวยมากๆเว้ยทุกคนปราสาทที่เราไปดูนะคะ ก็คือปราสาทอันนี้ค่ะ แล้วเราไปเห็นข้างๆปราสาทอะมันมีร้านอันนี้ คือเป็นร้านขายไอติมก็เลยแบบอ่ะแอบแอบกินไอติมแบบติด glam แต่ชีวิตจริงติดแกบค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเดินเที่ยวในเมืองนะคะ ส่วนใหญ่สถาปัตยกรรมที่ปรากก็เลิศมากคลาสสิกดี แล้วก็ไปกินขนมปังขึ้นชื่อของเขานะคะ หมุนเป็นไก่ย่างฮาลาลเลยแต่ว่าไม่ใช่นะทุกคน มันเป็นขนมปังนี่แหละหอมกลิ่น cinnamon ดีนะคะ ข้างบนก็โรยน้ำตาล ข้างในใส่ช็อกโกแลตค่ะ ก็อร่อยดีค่ะ ไปลองกินดู จากนั้นก็จะเดินไปสถานที่อีกที่หนึ่งนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าประหยัดเงินก็เดินเอาค่ะ นี่ค่ะที่เราไปดูนะคะเขาเรียกว่า Dancing House นะคะ ก็สวยดีค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มาก็ไม่พลาดค่ะ มาก็ได้ค่ะแล้วแต่เลย คือเราอะชอบปรากมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นเมืองที่แบบดูคลาสสิกดี แล้วก็ค่าครองชีพอะไม่ได้ราคาแรงเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสเลือกได้ก็อยากไปปรากอีกสักรอบหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็กลับห้องทำกับข้าวกินค่ะ เตรียมไปประเทศต่อไปนะคะ กลางคืนก็ดิ้งแดงดังนิดหน่อยทำไมถึงกินแอลกอฮอล์เอาพูดตรงๆปะคือราคาแอลกอฮอล์กับน้ำอะค่ะราคาเท่าๆกันเลย ดังนั้นก็ถ้าเลือกได้ก็แอลกอฮอล์เถอะค่ะ น้ำเปล่าที่ยุโรปราคาแรงมากนะคะเขาก็เลยกินอย่างอื่นกันนะคะเช้ามาก็ move ไปประเทศต่อไปค่ะ แต่ว่าเราตกบัสนะคะก็เลยต้องเรียก Uber แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไปถึงสนามบินปกติละค่ะ แล้วก็ขึ้นเครื่องไปประเทศต่อไปค่ะ โดยรวมนะคะเราชอบปรากมากๆนะคะ number one ในใจเลย ต่อไปจะไปประเทศไหนก็รอเจอกันใน EP ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย